สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมเค้กกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นตัว toffeecake ค่ะ toffeecake นะคะก็คือตัวขนมเค้กที่ด้านล่างเนี่ยจะมีความนุ่มแต่ไม่ได้ฟูมากนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวคล้ายๆกับคาราเมลทอฟฟี่นะคะ จะมีความอยู่ตัวแล้วก็มีความหอมหวานนะคะ อร่อย จะใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นถั่วชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวอัลมอนด์หรือว่าแมคคาเดเมียนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสูตรของการทำ toffeecake เนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็ขั้นแรกเลยก็จะเป็นตัวแป้งค่ะ เป็นแป้งเค้ก 100 กรัม น้ำตาล 70 กรัมค่ะ เราใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ไข่ไก่เบอร์0 3 ฟองค่ะ น้ำมันพืช 80 ml ค่ะ ผงโกโก้ 20 กรัม เกลือ 1/4 ช้อนชานะคะ ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟอันนี้เป็นกาแฟ 3 in 1 นะคะ เราใช้ 1 ซองหรือว่าประมาณ 20 กรัมค่ะ ก็หลักๆก็อันนี้เป็นส่วนของเนื้อเค้กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวเค้กกันก่อนค่ะ ก็เราจะเริ่มจากการร่อนแป้งนะคะ ผสมด้วยผงกาแฟ ผงโกโก้ ผงฟู แล้วก็เกลือนะคะ คือเราจะร่อน ส่วนผสมของของแห้งเนี่ยรวมกันให้หมดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัวเบกกิ้งโซดานะคะ เราใส่เป็นผงฟูแทน เพราะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาจะมีกลิ่นค่ะ บางคนน่ะถ้าไม่ชอบก็จะ รู้สึกว่ากลิ่นมันอาจจะแรงเกินไปนะคะ เราก็เลยทำสูตรที่ใส่แต่เฉพาะผงฟูค่ะ เราก็จะร่อนส่วนผสมทั้งหมดรวมกัน1รอบนะคะ จริง toffeecake เนี่ยก็มีหลายๆสูตรนะคะ แตกต่างกันออกไป ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็ทำสูตรนั้นวันนี้ สูตรที่เราทำเนี่ยเป็นสูตรที่เนื้อกำลังดีไม่ฟูเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่แข็งกระด้าง สูตรนี้เนี่ยอร่อยแล้วก็หวานน้อยด้วยนะคะ ก็เมื่อเราร่อนส่วนผสมของของแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำตัวไข่ไก่กันค่ะ ไข่ไก่เนี่ยเราจะตอกลงไปในชามผสมนะคะ ตอกแยกทีละฟองนะ อย่าตอกรวมกัน เดี๋ยวเวลาที่มีฟองไหนเสียเราจะต้องทิ้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะทุ่นแรงโดยการใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ใครไม่มีจะใช้มือตีก็ได้ แต่ว่าจะต้องออกแรงแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เครื่องตีไฟฟ้าแบบนี้ก็ถือเป็นการประหยัดเวลาประหยัดพลังงานด้วยค่ะ พลังงานของตัวเรานะคะ ก็ตีจนกว่าไข่ไก่ของเราเนี่ยจะเริ่มฟูเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดเครื่องตีแล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วก็ตีต่อค่ะ ด้วย speed ที่ค่อนข้างต่ำก่อนนะคะ น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยให้เราค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดจนกว่าจะหมดนะคะ เมื่อเราใส่น้ำตาลไอซิ่งจนหมดแล้วเนี่ยก็ให้เราปรับ speed ของเครื่องตีเป็นเครื่องตีแบบ เป็นเครื่องตีที่แรงที่สุดนะคะ เป็น speed ที่แรงที่สุดตีจนกว่าเขาจะฟูฟ่องแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราตีจนไข่ไก่เขาฟูจนเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ปรับ speed ให้เป็น speed ต่ำนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่ ทีละค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะเข้ากันได้ยากค่ะ ก็ใส่ลงไปทีละนิดจนหมดเลยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ตีให้ตัว น้ำมันกับไข่ไก่เนี่ยเขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็ปิดเครื่องตีได้เลยค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ไม้พายในการคนผสมแทนนะคะ บางสูตรเนี่ยเขาก็จะใช้เนยแทนน้ำมันนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นสูตรที่มันหาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างเซฟลงมานิดนึงนะคะ เมื่อเราตีจนไข่ไก่กับ น้ำมันเข้ากันดีแล้วปิดเครื่องตีไปแล้วเนี่ยเราก็เทส่วนผสมของแห้งลงไปเลยค่ะ ก็คือแป้งที่เราร่อนเอาไว้ตอนแรกนะคะ ก็ใส่ลงไปรวดเดียวหมดได้เลย แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยค่อยๆคนผสม ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แป้งไม่เป็นก้อนไม่เป็นเม็ด ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมนำเขาไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาด 2 ปอนด์ค่ะ แล้วก็กระดาษไขของเราเนี่ย ตัวกระดาษรองอบเนี่ยมันหมดเราก็เลยไม่ได้รองอะไรเลยนะคะ ใช้เป็นวิธีการทาเนยที่พิมพ์แทนค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันเวลาที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เคาะไล่ฟองอากาศเล็กน้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้เนี่ยเข้าเตาอบกันค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ใช้เวลา 25-30 นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังอบตัวเค้กเนี่ย เราก็จะมาทำตัวหน้าขนมกันค่ะ หน้า toffeecake นะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยเม็ดมะม่วงค่ะ วันนี้เราใช้เม็ดมะม่วงทั้งหมด 150 กรัม น้ำตาลทรายค่ะ เป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้ 60 กรัมค่ะ วิปปิ้งครีม 100 มล. เนยสดรสเค็ม 40 กรัมค่ะ ผงกาแฟ 10 กรัม เป็นกาแฟ 3 in 1 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นมข้นหวานเนี่ย 60 กรัม แล้วก็สุดท้ายเป็นแป้งเค้กนะคะ 20 กรัม วัตถุดิบของหน้าเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากละลายน้ำตาลให้เป็นคาราเมลกันก่อนนะคะ เทน้ำตาลทรายของเราเนี่ยลงไปในหม้อหรือว่าในกระทะได้เลย แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ ตั้งไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะละลายเป็นคาราเมลแบบนี้เลยนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้จนเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นตัวทอฟฟี่หน้าทอฟฟี่ของเราเนี่ยมันจะขมค่ะ เมื่อเราละลายจนน้ำตาลละลายเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทพวกวิปปิ้งครีมนะคะ ผงกาแฟ นมข้น แล้วก็พวก แป้งอเนกประสงค์นะคะ ลงไปทั้งหมดเลย เหลือเฉพาะเนยกับเม็ดมะม่วงนะคะ ที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไป กาแฟเนี่ย ถ้าใครไม่ใช้ก็จริงๆแล้วเขาจะใช้เป็นกาแฟผงธรรมดากันนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 เป็นซองแบบนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครใช้เป็นกาแฟที่เอาไว้สำหรับชงที่เป็น ชงด้วยตัวเองอะนะคะ ก็ ให้ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ด แล้วก็ตัว คาราเมลเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เป็นเนยลงไปค่ะ เนยที่เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยให้เติมเกลือลงไปด้วยนะคะ ประมาณ 1/4 ช้อนชาค่ะ เป็นการตัดหวานนะคะ เอาเกลือเนี่ยมาตัดความหวานเลี่ยนของตัวคาราเมลนะคะ สูตรที่เราให้วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเค้กตัวเค้กหรือว่าหน้าเค้กเนี่ยเป็นสูตรที่ล้วนแล้วแต่หวานน้อยทั้งสิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่หวานบาดคอไม่หวานจนเกินไปแน่นอนค่ะ เมื่อเราคนจนคาราเมลเข้ากันดีแล้วเนยละลายเข้ากันดีกับคาราเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่เม็ดมะม่วงลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ เขาจะดูแห้งๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ผัดจนได้ ผัดจนตัวคาราเมลเนี่ยเขาเคลือบตัวเม็ดมะม่วงของเราดีทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็นำตัวคาราเมลที่เราทำเนี่ยนะคะ มาเทลงไปบนเนื้อเค้กที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เนื้อเค้กที่เราอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ เราตัดส่วนด้านบนนิดหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะนูนเกินไปนะคะ ก็เลยตัดออก แล้วก็เทคาราเมลลงไป top ด้านบนแบบนี้เลยปาดแล้วก็เกลี่ยให้เขา เรียบเข้ากันดีนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ 230 องศานะคะ ไฟแรงสุดของเตาอบที่เรามีเลย ใช้เวลาอบเนี่ย 5 นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พักเขาเอาไว้ให้เย็นแล้วก็เราก็ค่อยนำเขามาตัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเย็นเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะตัดตัว toffeecake เนี่ย อยากให้เราลงมีดลงไปฉับเดียวเลยนะคะ ลงมีดอย่างมั่นใจค่ะ อย่าค่อยๆสไลด์ไม่อย่างนั้นเนี่ย หน้าตัว toffeecake ของเราเนี่ยเขาจะเละหมดเลยนะคะ เวลาลงมีดเนี่ยลงหนักๆทีเดียวไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดออกมาให้เป็นชิ้นๆนะคะ โดยปกติเนี่ย toffeecake เนี่ยเขาก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นพิมพ์วงกลมพิมพ์เค้กแบบนี้นะคะ เราก็เลยขอตัดเป็นชิ้นแบบคล้ายๆกับเค้กแบบนี้นะคะ ก็ พออุ่นแล้วก็ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าหวานน้อยหอมกลิ่นคาราเมลแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูค่ะ ก็สูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากรับประทานว่างที่จะทำเนี่ยก็ลองทำดูค่ะ สูตรนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทำได้ง่ายๆแล้วก็ ยังไงก็รับประทานได้อร่อยแน่นอนค่ะ ก็เบาหวานไม่ถามหานะคะ เพราะว่าไม่ได้หวานเลี่ยนขนาดนั้น ก็ย้ำอีกทีว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะหวานน้อยนะคะ ใครไม่ชอบหวานบาดคอเนี่ยเหมาะกับสูตรนี้มากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ